มันอะไรอย่างจะใจนี่ฮะมันเหมือนงามขนาดนั้นเลยกะพักนี่ นะ
งามอยู่หรอก็งามเต่าถึงวันนะกา
โอ้มันแบบนี่โอ้เอาดีกว่าตามดีดู เตี้ย แล้วก็เดี๋ยวเอารถมาก็แล้วกันนะผมไปเอารถกันเนอะสวัสดีครับ
อ้ายลือนั้นเป็นนักเรียนรุ่นที่3อ้ายลือเป็นคนที่มีความเพียรพยายามสูงมาก เพราะว่าอ้ายลือนั้น ต้องคลานมาเรียน คลานขึ้นรถซาเล้ง
เรียนหนังสือ
ขับมากว่า30 กิโลเมตร จอดรถคลานเข้าไปในห้องเรียน จากนั้นก็คลานขึ้นเก้าอี้ แล้วก็นั่งเรียนกับเพื่อนๆ ทำไม อ้ายลือถึงพยายามขนาดนี้
วันหนึ่ง สงสัยว่ามีรายได้เท่าไหร่เงี้ยครับ ก็เลย จดบันทึกบัญชีไว้ แล้วก็ปรากฏว่าได้ 8,000 แล้วก็หาร3คน กับพ่อกับแม่ก็เลยว่า อันนี้ไม่ถูกสูตรละเพราะเรามีตั้ง3คนเราต้องได้ วันละ500 บาทเนี่ยแต่พ่อก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ละเพราะว่าเป็นเกษตรกร
อ้ายลือบอกว่าที่ผมมาเรียนที่โรงเรียนชาวนานะ เพราะผมมาสังเกตดู คำว่าเกษตรกรน่ะ มันให้ความรู้สึกเหมือนคนที่ทำเกษตร เป็นเกษตรกรนอนก้นของสังคม แล้วจากนั้นเป็นต้นมาอ้ายลือก็ มาศึกษาหาความรู้ที่นี่ เอาชนะทั้งคำคนเอาชนะทั้งสังขารและเอาชนะทั้งปณิธานที่ตัวเองตั้งเอาไว้ครบทุกประการ
พื้นที่ประมาณ8 ไร่ 3 งานแต่มีพันธุ์พืชประมาณ150 ชนิด ผักหวานป่าครับกิโลละ200กระเจียวครับกิโล40 บาทถึง100 บาทครับต้องรู้จักดินครับทุกระยะที่ฝนตกหรือฝนไม่ตกมีสภาพเป็นยังไงครับต่อมาก็เรื่องพืชครับผักแสงดาได้กิโลละ40ครับดอกก้านครับดอกละ25 บาทครับชะอมครับถ้าช่วงแพงก็กิโลละ200 บาทครับเราจะได้เงินเดือนทุกเดือน ไม่ว่าจะหน้าแล้งหน้าฝนหน้าอะไรเราก็จะมีเงินเดือนเหมือนอาชีพคนอื่นเขานะครับ
เราทุกคน ถ้ามีหัวใจนักสู้ ไม่มีใครที่แพ้หรอก คนที่แพ้ก็คือคนที่ไม่ยอมสู้และอนุญาตให้ตัวเองแพ้ต่างหากที่โรงเรียนชาวนาเรานั้นจ่ายยาแก้จนให้แก่นักเรียนชาวนาทุกคนโดยมีคนจ่ายยาคือพระพุทธเจ้า